ทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบสาม วางแผนเก็บตัวในช่วงปฏิทินฟีฟ่าเดย์เดือนมิถุนายน โดยได้เชิญสองชาติอย่าง ยู เอ อี ชุด ยู ยี่สิบสาม และฮ่องกงชุด ยู ยี่สิบสาม มาเป็นคู่แข่งในเกมอุ่นเครื่อง ที่สนาม บี จี สเตเดียม การอุ่นเครื่องครั้งนี้อาจเป็นการทดสอบทีมครั้งสุดท้ายก่อนทัวร์นาเมนต์หลัก ซึ่งทีมชาติไทยมีโปรแกรมลงแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนชุด ยู ยี่สิบสาม ที่อินโดนีเซียในช่วงเดือนกรกฎาคม และต่อด้วยฟุตบอลชิงแชมป์เอเชีย รุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีชิงแชมป์เอเชีย รอบคัดเลือก ในช่วงเดือนกันยายน และปิดท้ายด้วยซีเกม ที่ประเทศไทยจะเป็นเจ้าภาพในช่วงเดือนธันวาคม ส่วนทางด้านทีมชาติไทยชุดใหญ่ที่จะมีเกมอุ่นเครื่องกับทีมชาติอินเดีย ก็ได้เลือกสนามแข่งขันเป็นธรรมศาสตร์สเตเดียม ส่วนหนึ่งก็เพราะความสะดวกในเรื่องของการเดินทาง ซึ่งทีมปักหลักอยู่ในโซนรังสิตอยู่แล้ว เพื่อทำให้นักเตะฟิตที่สุด ก่อนจะออกเดินทางไปเติร์กเมนิสถานในวันที่ สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยทางโค้ชอิชิวางแผนเรียกนักเตะเข้าแคมป์ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด